เมื่อทำลายฐานศัตรูทั้งหมดก็จะพบว่าลูกแก้วนั้นถูกชิงตัดหน้าไปอีกแล้ว โดยคนร้ายก็ไม่ใช่ใครอื่น นั่นก็คือชายชุดดำนินจาปริศนา ฮ่าฮ่ากูมีวาร์ป ชินจาก็กลับมารายงานกับเรื่องที่เกิดขึ้น พวกมึงแม่งโคตรไร้ประโยชน์ แต่มันเร็วมาก เคนจิไม่รับฟังคำแก้ตัวของโอโทโม ก่อนที่จะสั่งให้ชินจาไปยึดเมืองทางใต้ และสั่งให้โอโทโมตามไปสมทบ และเก็บกวาดพวกที่ต่อต้าน โอโทโมรับไม่ได้กับการกระทำที่ป่าเถื่อนของเขา เคนจิก็บอกว่าเพื่อให้เผ่าแข็งแกร่งขึ้นเขาจำเป็นต้องฆ่าผู้ที่อ่อนแอ และนั่นก็เป็นเหตุให้โอโทโมสูญสิ้นศรัทธาในตัวเคนจิ และเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาพบกันในฐานะมิตรสหาย จากนั้นเราจะต้องเลือกว่าจะโจมตีเผ่าโลตัสทาง map ด้านขวา หรือโจมตีเหมืองของวูฟตรงกลาง และแหล่งบึงของวูฟทางซ้าย หากเลือกที่จะโจมตีเผ่าโลตัส ให้เราไปกระทืบหัวหน้ามันจนปางตาย ก็จะได้โคริวสายวาร์ปมาเป็นพวก หรือถ้าเราเลือกโจมตีบึงของเผ่าวูฟทางด้านซ้าย เมื่อทำลาย keep สำเร็จ ก็จะได้สาวสุดเอ็กอย่างอูทาร่ามาเข้าร่วมทีม
Kenji, I am yours.
ตัดภาพมาที่เผ่าหมาป่า พวกเขาได้รับข้อเสนอจากนินจาชุดดำปริศนา พร้อมมอบลูกแก้วให้กับพวกเขา เกรย์แบ็กผู้นำของเผ่าไม่ได้ไว้วางใจชายปริศนาคนนี้ แต่ด้วยความที่พวกเขาอยากจะกลับบ้านเกิดอันแสนไกล ลูกแก้วจึงเหมือนเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เขาบรรลุเป้าหมายได้ เขาจึงตอบรับข้อเสนอของชายปริศนา ในการร่วมมือกันกำจัดเผ่าอสรพิษ ตัดภาพมาที่ชินจา ยังไม่ทันไรเขาก็พบเห็นศพนอนกองอยู่เต็มไปหมด โดยต้นตอของเรื่องนี้นั่นก็คือ Necromancer ชายขมังเวทผู้สื่อสารกับความตาย ผมนี่ขนลุกเลยครับพี่แจ็คขนอะไรวะ เขาอยากที่จะร่วมมือกับเคนจิ แต่ไม่ใช่เพราะความเลื่อมใส แต่เพราะเมื่อเคนจิไปที่ไหนที่นั่นต้องมีคนตาย โคนันปะวะเนี่ย แม่พี่ละชอบ